โอ้ตายแล้ว
ตรงนี้ก็ไปตัด หลักเป็กบ่
เตะแล้วโหนี่
ซับเลยบ่
อืม ครับเลยแหละ
โทรไม่ได้น้ำหรอมา
ได้เลย
ได้บ่ <laughs> เอาอัน
ได้เลยนะ
นั้นมามัด ว่างทอเบลติคือว่ามันละเซิงไป ก็มีบ่าวปุ้ยมาช่วยงานในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ ต้มน้ำเอาก็ได้หรอมะ อ๋อลุงนี่ก็
นี่ หกโมงแล้ว
<laughs> ทออ้อมเพิ่นตัวนี้เต
ไปอย่าง ว่าจะไปเที่ยวแล้วปะ
แน่นนะบ่
มันก็มาเสื้อ ขึ้นนี่
สองพ่อลูกก็กำลังเอาน้ำใส่ สายระดับ <laughs>
หอดป้าเหรอ
คืนเอื้อกเอื้อกลงแหละเนาะ
อ๋อแล้วพอ
เพื่อมันไหลลมก่อนนะ อ่ะมาเริ่มวัดระดับน้ำทันที วันนี้บ่าวปุ้ยบอกบ่ายสองเสร็จแน่นอน อ่าผู้เชี่ยวชาญ
พูดเอา
พูดได้เฮ้ย
โอ้อยู่นะ เอาเอาขึ้นเอาขึ้น จอยน่ะ ขึ้นไป
คือคือวัดอักสู
เอาเอาลงเอาลงเอาลง เอาลงเอาลง ลงมา ลงอี ลง พอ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 เอาขึ้นเอาขึ้น ขึ้นจังไหน เอาขึ้น ขึ้นไป ขึ้นนี่ เบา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  อยู่ซื่อเด้อ
อยู่ซื้อๆได้ว่าปุ้ยจนยืนอยู่ซื้อๆแล้วกะ
เอา คิด
จัดการวัดระดับน้ำนะคะพี่น้อง
ไปเสาไม้แบบนี้ เสานี่นี่ เอาเอาผู้เสาเลย
หาเพื่อ
เอาลงเอาลงเอาลง
เอาลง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 
หาอย่าง
เอา
หาไปยัง
บอ
อ่าฮะพี่น้องก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ สั้นๆก็แล้วกันเดี๋ยวไปผสมปูนกันนะคะ นี่ก็กำลังตัดหลักเป๊กอยู่ สวัสดีค่ะ